สำโรงเหนือสมุทรปราการเมื่อคืนนี้เป็นเหตุรองเท้าเหม็นสังเกตได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะแค่รองเท้าเหม็นนี่ต้องแทงกันจนตายเลยเหรอฮะซอยพรสว่าง10นะครับที่สำโรงเหนือตำรวจสภ.สำโรงเหนือเข้าไปตรวจสอบครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคนถูกแทงชื่ออาเชอายุ38ยังไม่ได้ตายณที่เกิดเหตุนะบาดเจ็บสาหัสเลือดออกจำนวนมาก
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการปฐมพยาบาลและส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการถูกแทงที่ใต้รักแร้แขนด้านซ้ายเส้นเลือดใหญ่นะฮะ
อืม
และคนก่อเหตุชื่อมิ้นเล่าว่าเพราะกลิ่นรองเท้าเหม็นเหรอ
เองทำไมถึงไม่แทงเขา
เพราะว่า เขาบอกว่าผมกวนตีนเขามานานแล้วผมบอกว่าพี่บอกลูกน้องพี่ด้วยนี่
อืม
รองเท้าหน้าห้องมันเหม็นนิดหน่อย
อืมแล้วไงอีก
ให้เก็บนิดหน่อยพี่
อ่า
เขาบอกว่าผมกวนตีนเขามาเยอะ
อื
เขาก็เลยจะต่อยผมอย่างเดียวเขามีลูกน้องเยอะ
ม อืม
แล้วทีนี้
อืม
ผมแทงเขาปุ๊บลูกน้องเขาทุบผมอย่างเดียวเลยครับ
ก็คือเราไปบอกคนที่เราแทงเขา
ครับ
ว่าให้ลูกน้องเก็บรองเท้าหน่อยเพราะตีนเหม็น
ใช่นี่ ครับ
นี่ฮะด้วยหน้าตาแบบนี้น้ำเสียงแบบนี้ไม่รู้ว่ามีอย่างอื่นเป็นตัวเร่งชนวนความโกรธด้วยหรือไม่
ค่ะ
นะต้องตรวจสอบต่อนะฮะเพราะดูพูดจาก็เหมือนจะใจเย็นแต่มันไม่รู้แปลกๆอ่ะ
ค่ะ อืม เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า
มีอาการแปลกๆอยู่หรือเปล่าใช่ไหมฮะเอาละฮะ
อืม
และก็ทางด้านของอาเชคนโดนแทงตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับผู้สื่อข่าวของเรามะเดี่ยวพงศกรนะครับลงพื้นที่ห้องเช่าแห่งนี้ย่านสำโรงเหนือนะฮะแล้วก็พูดคุยกับญาติของอาเชคนตายก็คือนายเปาฮะนายเปาเล่าเหตุการณ์
นั่นแหละครับคนหนึ่ง ไปทำงานมาคนหนึ่งก็เมาแล้วก็นั่งรออยู่
ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับต้นเหตุมาจากอะไรอ่ะ
เรื่องรองเท้านี่เลยครับ เขาบอกว่ารองเท้าลูกน้องมึงเหม็นอะไร
อืม
พูดแล้วก็ลูกพี่จะไปทำงานอยู่แล้ว
อืม
จะไปทำงานต่อกลางคืนแถวชิดลมนี่นะครับ
ครับ อืม
นี่ก็ ทะเลาะกันแล้ว เพื่อนห้ามอยู่ไม่ทัน
ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณวันแสงทองอายุ 41 ปีเป็นสัญชาติเมียนมาเคยทำงานร่วมกับชามิ้นหรือว่ามิ้นคนก่อเหตุก็บอกว่าจริงๆคนตายและคนก่อเหตุพักอาศัยอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะคือคุณวันให้ข้อมูลบอกว่าคนแทงกับคนตายอยู่คนละตึกแต่ว่าลูกน้องของคนตายอยู่ห้อง
ครับ
301 ตรงกันข้ามกับคนที่ก่อเหตุนะคะ
และห้องเนี่ยทางเดินมันก็แคบๆเอาที่วางรองเท้าไว้ข้างหน้ามันมีกลิ่นเหม็น
ใช่
โวยวายไหม
มันหลายรอบแล้วไงทะเลาะกันหลายรอบแล้ว
ยังไง กับคนที่ตายนี่เหรอ
ครับ
เอามีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
มีเรื่องกินเหล้าก็เถียงกันเรื่องงานอ่ะ
เขามีเรื่องอะไรกันเราไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับผมอยู่สุราษฎร์ผมเพิ่งมาเมื่อวาน
ครับแต่เมื่อก่อนนั้นน่ะเขามีเรื่องอะไรกันเรารู้ไหม
โอ้ทะเลาะกันหลายรอบด้วยไอ้เรื่องรองเท้าเหม็นนี่ก็เลยกลายเป็นปลายเหตุด้วยและคุมอารมณ์ไม่อยู่นะฮะแทงเขาตายต้องถูกดำเนินคดีนี่ฮะถึงแม้จะเหตุไหนก็ตามแล้วนี่ยังไงฮะรองเท้ามันก็มีกลิ่น โอ้โหแล้วทางเดินมันก็แคบๆนี่ฮะคือเรื่องของกลิ่นรองเท้าก็เรื่องนึงแต่การควบคุมอารมณ์สำคัญกว่านะครับ
ค่ะ พูดยาก